นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ อัศวินมงคลฟาร์มนะครับของเสี่ยเต๋านะครับพาท่านผู้ชมมาดูเจ้าอัศวินนะครับ ควายหนุ่มที่ถือว่าสูงใหญ่นะครับ สูงใหญ่มากนะครับเราจะพาท่านผู้ชมมาดูรายละเอียดนะครับวันนี้เสี่ยเต๋าติดภารกิจนะฮะผมก็เลยเข้ามา ถ่ายทำกับ คนที่ดูแลเจ้าอัศวินนะครับ ครับนี่ก็เป็น เจ้าอัศวิน นะครับพ่อพันธุ์หลักของ อัศวินมงคลฟาร์มนะครับเป็นทายาทของเจ้าทองตีนโตนะครับแล้วก็แม่บัวบานนะครับ เป็นควายที่สูงใหญ่มากนะครับเป็นควายหนุ่มที่ กระดูกใหญ่นะครับ หน้าเขาสวยมากนะครับ มีนิสัยค่อนข้างที่จะเชื่องนะครับ เชื่องมากๆนะครับแล้วถือว่าเป็นควายแสนรู้นะฮะ วันนี้เสี่ยเต๋าติดภารกิจนะครับ ก็เลย มาถ่ายทำ กับ คนเลี้ยงนะครับ ท่านผู้ชมที่ สนใจควายที่โครงสร้างใหญ่ๆนะครับแนะนำเลยครับ เจ้าอัศวินนะครับ เป็นควายสายอุทัยนะครับที่ ถือว่า เป็นเหล่ากอของควายยักษ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ควายตัวนี้น่าจับตามองมากครับ ทรงเขาสวยนะครับเขาโคนเขาหนา ดีมากนะครับ ควายทรงนี้ถือว่าเป็นพิมพ์นิยมในยุคนี้เลยนะครับ อันนี้คือช่วง ด้านหน้า ของอัศวินนะครับ ถือว่าเป็นควายที่แสนรู้มากนะครับไม่ต้องมัดเชือก นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในคอกของ อัศวินมงคลฟาร์มของเสี่ยเต๋านะครับ อันนี้ก็เป็น อัศวินนะครับ มีควาย เผือกด้วยนะครับ คอกของเสี่ยเต๋า นะครับ